หยุดบ่นเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนมาเลิกเป็นคนขี้บ่นกันวันนี้ปองอ่านหนังสือเล่มนี้ของคุณลวิทย์แล้วปองก็รู้สึกว่าอยากจะชวนทุกคนมาเลิกเป็นคนขี้บ่นกันเพราะว่าคุณลวิทย์เขาเขียนไว้ค่ะว่าอาการบ่นเนี่ยมันเป็นสารเสพติดอย่างนึงเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะปัญหาที่น่ากลัวอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะการบ่นนอกจากเสียเวลาแล้วมันยังทำให้เราเสพติดด้วยนอกจากนั้นแล้วเวลาที่เราบ่นกับใครที่ดูเหมือนจะเห็นดีเห็นงามกับเราไปด้วยและบ่อยครั้งที่เราจะเลือกบ่นกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกโล่งรู้สึกมีพวกและทำให้ความรู้สึกแย่ๆหายไป และได้ความรู้สึกดีมาแทนที่แต่ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นที่สำคัญความรู้สึกดีชั่วคราวแบบนี้จะเป็นความรู้สึกที่ทำให้สมองเสพติดไม่ต่างอะไรกับสิ่งเสพติดประเภทอื่นๆคือเวลาที่เราบ่นแล้วเราได้รับการแบบ การบอกจากเพื่อนโอ้แกทำดีแกพูดถูกฉันว่ามันใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วสมองเรามันก็จะหลั่งสารแห่งความพึงพอใจที่ทำให้เราเสพติดเปรียบเสมือนกับการที่เราติดบุหรี่หรือว่าติดสารเสพติดอย่างอื่นอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบ่นเยอะๆความ productive เราก็จะหายไปสมองเราก็จะคิดแต่ในแง่ลบเนาะถ้าพูดในเรื่องของแบบการมองโลกในแง่บวกแง่ลบสมองเรามันก็จะคิดแต่เรื่องแบบฉันจะบ่นอะไรเรื่องนี้ทำไมมันไม่ถูกใจลองเปลี่ยนเป็นว่า ถ้าเราไม่พอใจใครหรืออยากจะบ่นอะไรลองพูดกับเขาไปตรงๆเลยว่าเฮ้ยสถานการณ์เนี้ยมันน่าจะดีกว่านี้นะถ้าเธอทำอะไรอันนี้คือเขาเขียนไว้ในเล่มนะถ้าเธอทำอะไร1 2 3 4 5หรือว่าโอเคเรามีเรื่องจะคุยหน่อยขอพูดหน่อยเรื่องนี้ลองพูดคุยแทนการไปบ่นไปชิดแชทเมาท์มอยใดๆเพื่อเพิ่มความ productive ให้กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ จากมุมมองปองนะปองมองว่าการที่เราบ่นน้อยลงอะเราเหนื่อยน้อยลงทุกคนเราไม่ต้องไปบ่นอะไรใครเยอะเราเหนื่อยน้อยลงเราสบายใจมากขึ้นจริงๆก็ลองดูนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดเซฟแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะคะไปละค่ะ